น้ำตาคูเพื่อยๆ อยากนม
หิวนม
อ่ะยิ้ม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 อ่ะยิ้ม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 เนี่ย
หิวนม บี้บี้บ่
เบิ่งแน่น้ำตาจะเป็นคลอง สบายดีปะลุงสบายดีคุณตาคุณยายพ่อตู้แม่ตู้สบายดีเด้อสบายดีสุขูสุคน ที่เขามาเบิ่งน้องมีบุญสบายดีเด้อ
ไปกันไหนเลย
ขอบคุณหลายๆเด้อปะลุงที่เขามาเบิ่งน้องมีบุญมาให้กำลังใจน้องมีบุญ บุญนั่นส่วงใส่แต่ติบเข่า หาวอยวอยเลยอยากนอนเลย อยากนมก็อยาก
เบิ่งลูกเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ได้สิเอาแพ้แบบนี้ <laughs> อยากนมอ่ะกินได้ไหมกินได้ กินได้กินได้ อืม
ไปลุงไป ฮะ งอกบ่ได้กันหายกันหายอยากนะ
บ่ต้องเว้าน้ำคันอยากเลย ข่อยอยากแล้วบ่ต้องเว้าสอข่อยอ่ะกินกินกิน
หายเลย
อยากนอน มื้อนี้ทรงผมก็ได้แม่บ่มีเวลาพาไปตัดผม ได้แต่เกลียนเอาในนี่นี่บ่ให้มันแย่หูมันจังบ่คัน
เอาลูกเอา
อ่ะแม่ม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 
แม่ลูกแม่ บ่ใครว่า
อ่ะลิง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 ลิงลิงอ่ะอ่ะลิงลิงอ่ะอ่ะลิงอ่ะ ลิงลิงลิง
ความขี้ที่เนี่ยนี่
เอามาลิงกินนมน้องลิงเอามา
บ่อยากก็อ้าเอาคันว่าขี้ที่นั้นกินข้าวคือกัน
บ่จักกินบ่จักเหี่ย แล้วแบบผ้าอ้อมมาให้น้องได้ไหม
กินนมแล้วจะเฮ็ดเหี้ยแท้บ่
ผู้ทางหลังผู้
รู้จักได้เฮาว่ากินนมในเหี้ยเลี้ยวหาแพ
อืม
อืมเฒ่าเอ้ย
เถา
เฒ่าเด้อ
กบเถา
อืม
กบเถา จะกะสิเสียงยังอั่วอั่วอั่วเด้อพี่น้อง
แซว
เพราะว่ามันใกล้ฮอดมืดมืดสิสมโพธิพระแหละมันก็เลย เลยเพิ่นเลยเปิดอันนั้นเนาะเพราะว่าเฮือนแม่ลิงมันอยู่ใกล้วัดเด้ นี่ก็เก็บเครื่องเก็บของแล้วแล้วกำลังสิออกไปเลาะพี่น้อง เมื่อวานก็ไปซื้อเครื่องซื้อของซื้อข้าวต้มขนม มาแต่เลาะขายน้ำแล้วก็ไปซื้อข้าวต้มขนม มาพอได้แขน คึกคืนเด้อบ้านแม่ลิงนะ คึกคื้นญ้อนแบบว่า อั่น สิมีงานนี่แหละก็เลยคึกคื้น ลิงลิงก็เลิกโรงเรียนมาแล้วก็เลยสิออกไปเลาะเอาลูกไปนำบัดนี้ พอได้มีหมู่ปากหมู่เว้า ปะลิงเฮาปะ ออกมาเลาะแล้ว ออกมาแล้วก็มาจึ้งอยู่ อั่น บ้านนายูงพี่น้องเด็กน้อยเตะบาน เด็กน้อยประถมเตะบานมื้อนี้ จึ้ง จึ้งจักหน่อยจั่งสิ อั่น เลาะเมือบ้านนาห้อยปังเนาะ เพราะว่ามีตลาดแลงมื้อนี้บ้านแม่ลิงนะมี อั่น ตลาด วันตลาดสองเทื่อพี่น้อง วันอาทิตย์ตอนเช้ากับวัน อ่า พฤหัสตอนแลง ลิง เมือตลาดบ่ บ้านเรามีตลาดใด หากเริ่มแรกคนจะบ่หลาย แม่ค้าน่ะหลายอยู่ แต่ว่าคนเดินน่ะจะบ่หลายปานใด
ไปตลาดแล้วมันไก่เนาะ
อืม ตลาดบ้านเราหั้นเด้
ไปบ้าน
ตลาดในบ้านนาห้อยปัง
ถ้าไปตลาด
เราก็เริ่มแรก ก็เริ่มได้สอง สองทิศ คนก็จะบ่หลาย อยู่นี่ อยู่นี่ก็พอได้ขายอยู่ น้อยหลาย
โอ้ยเลยสิบสี่ แม่ค้านะ
อืม
เข้ามาแต่เข้ามาหลัง
อืม
เข้าไปเหรียญนะเข้าตา
อืม แต่ที่แน่ๆนะ ลิงลิงนะเห็นสไลเดอร์แล้วแหละมื้อแลงนี่ <laughs> อย่าอม อย่าอม เห็นสไลเดอร์แล้วแหละอยู่บ้านคึม
นี่ขึ้น
ย้านบ่เหลืออยู่มื้อแลงนี่ เมื่อ เมื่อเลาะขายเครื่องเมือ
ถ้าหน่องไปน้ำไปหนังสือไหม หรือไป
ถ้าเลาะเมือนี่ย้าน อั่น ได้มาอยู่นี่
ยิงกาบา
มื้อนี้ก็สิออกเลาะอีกแล้ว กลับมา เมื่อคืนนี้กลับมาฮอดเรือนค่ำพี่น้อง ก็พาลิงลิงไปขี่สไลเดอร์กับน้องชาย หาวว่าซั้น แม่ลิงบ่ได้ถ่าย เพราะว่าบ่จักสิอุ้มลูกบ่จักสิ อั่น จับโทรศัพท์มันบ่ถนัดเนาะ ป้อนข้าวลูกแหน่ หาวเห็นหมู่หลายจื้นว่าซั้น ท้าวมีบุญเพิ่น อีกบ่เฮิงก็สิได้ไปเล่นเป็นหมู่เอื้อยแหละ นี่กำลังแล้วพี่น้อง แล้วก็สิออกไปเลาะบัดนี้ อืม แดดแรงเด้อมื้อนี้ แดดแจ่มขนาด อันนี้จะเป็นหนึ่งลูกชิ้น ลูกชิ้นชีส ลูกชิ้นใหญ่ หมึกกรอบ กินพร้อมแล้วมื้อนี้ก็ได้เลาะ เลาะไปนำขนมตกไปนำโอ้ย ใครแต่มีลูกสาวลิงลิงเป็นเลาะเก็บ ขนมตกแล้วฮ้องกากๆแม่ขนมตกว่าซั่น ลงไปเก็บ อันนี้ก็ท่าเพิ่นมาพู้นแหละเนาะ ท่าลิงลิงมาพู้นแหละจั่งสิออกไปเลาะพอดี พอดีแดดกล้าๆช่วงสิบโมง อีแม่มาแล้ว ช่วงสิบโมงแดดกล้าๆพอดีแหละ ออกไปเลาะจั่งได้ขาย ถ้าแม่ก็แล่นออกไปนา ไปหาหดสวนเพิ่น แล้วก็ฟ้าวเข้ามา ส่วนยังมีบุญน่ะบ่ทันได้ไปจกเอาซ้ำ บ่ทันได้ไปจกเอามีบุญเลย เดี๋ยวสิไปจกเอามีบุญก่อนบัดนี้ นอนซ้ำเช้าแล้วบ่ตื่นบ่เนาะ อือเป็นอะไร พู้นอยู่ในผ้าห่มพู้น เสียงพัดลมมันคืออีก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  บุญ ว้ายบ่ตื่นบ่เดี๋ยวนี้ ฮึ มื้อเช้านี่ผัดตื่นมาหยัง โพดเจ้าห่า
แม่
กลางคืนแล้วตื่นกวนข้อย เมื่อคืนนี้อั่น กล่อมนอน กล่อมนอนแต่หัวแลง ก็บ่แลงดอกพี่น้องสามทุ่ม ตื่นมาตีสอง ตื่นอยากกินนมแหน่บ่แหน่อยากตื่นมาเล่น โอ๊ยแม่ฮ้ายเพิ่น ฮ้ายไปฮ้ายมาบ่นอน ฮ้ายแรงแรงนอนบาดนี้กินนมนอน แน่มีแต่คาบนมในบอนน่ะ หือ เจ้าหั้นแหละ นั่น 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 <laughs> โอ้ยจังเด้ ม่วนบ่ไปขี่สไลเดอร์น่ะ หือ ม่วนแล้วเพิ่นโด่งโด่งโด่งมาลับแน่ เมื่อยบ่ สั่งเด้สั่งทรงผมเด้ สั่งทรงผมหั้นเด้ อีแม่ก็บ่มีเวลาพาลูกไปตัดผมซ้ำช่วงนี้ เกรียนเอาแถวหูไปก่อนนะลูกเนาะ เดี๋ยวป้าให้มันยาวๆจั่งไปตัดผมหล่อๆ เอ้ย เอ้ย ปะปะ <laughs> เมื่อกี้นี้ยังอะฮะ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 อยู่ นะ เนี่ย อะฮะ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  มัมมัมเขาบ่ ตื่นมาแล้วมัมมัมเขานะลูก โอ้ยทรงผม <laughs> เกลียนอันนี้หู แพงเด้แพงทรงผมเด้ <laughs> ใหญ่มาไปตัดให้มันหล่อ เดี๋ยวให้มันชี้ยาวๆแม่สิพาไปตัดหล่อๆโลดผมนี่ เนาะ
อยากได้ผมหล่อก็เบิ่งเจ้าของได้หล่ออยู่บ่ เจ้าของบ่หล่อก็อยากได้ผมหล่อ เลย
<laughs> เบะ แม่ใหญ่เฮ็ดหน่อยหนึ่งกับเบะเอาเอา เอาเปื่อยคักๆเอา เอาเย้ยแห้งขึ้นได้บัดนี้ ไม่ใช่ขอโทษลูกขอโทษขอโทษโอ้แม่บุตรบ่ได้ตั้งใจขอโทษเสียงหมอดังซื่อๆเปรี้ยง นั่นนี่ก็ตกใจบ่ลูกบ่ขอโทษเด้อ
มีบุญคุณล่ะ
ไผสิรักษาได้เนาะ มันก็ต้องมีเสียงดังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมันก็ก้องแก้งก้องแก้งแหละ ของเพิ่นน่ะน่ะ
ไปอยู่หน้าคุณเด้อ
เดี๋ยวหน้าแห้งแล้วว่าเสียงนกเสียงหนูเสียงหมา อื้อหือแพงลูกบ่ให้ดอกบ่บ่บ่แพงโอ้แฮงเย้ยแฮงขึ้น แพง ผัดเสียงดังๆนะผัดมักถ้าได้เว้าดังเสียงเพลงดังอิหยังดังนะผัดเสียงสแลดนี่สงสัยมันเป็นแบบว่า มันเป็นเหล็กเป็นอันนี้นะสิบ่ได้คืออันเวลาขายเหล็กตะปูคือกันพี่น้อง เอาเหล็กตะปูใส่ตาซิ่งนี่ แจ้งนี่บ่ได้โลดแม่นขายอัน บ่แล้วทันทีโลดคันบ่มาเอานี่ฉันก็เอาไปยั่วไปทางใหม่ โอ้ยน้ำตา น้ำตาไหลซิดๆบัดยิ้ม <laughs> น้ำตาไหลลงบัดยิ้ม อืมจะแม่นมันหม้อน้ำตานะ ออกไว้แท้ๆเอาอีกแล้วได้เอาอีกแล้วบ่ได้เว้าให้นะแพงอีแม่แพงบ่ได้เว้าให้หำดอก ขายเหล็กตะปูนี่บ่ติดนี่บ่ทันได้แล้วซ้ำให้จังเขาเลยทั้งนี้บ่ได้ขายดอกนอกจากว่าผู้ ยั่วเขาในห้องหรือยั่วไปทางหลังผู้หลังบ้านผู้ หยังลูกจับหยัง อาจารย์ อาจารย์มาห้ามกินลูกชิ้นบ่ กินชิ้นบ่ลูก กินบ่ชิ้นแม่เอาชิ้นให้กินกินบ่ ชิ้นหนึ่งสุกแล้วได้ชิ้นนะ หนึ่งสุกแล้ว พังบ้างมึงห้ามอยากอิหยังแม่สิซื้อมาให้นี่นี่แม่ไปเลาะขายน้ำนี่แม่เห็นนี่แม่สิซื้อมาให้มึงห้ามอยากหยังลูก แนวเห็นแนวแซ่บๆแม่สิซื้อมาให้เด้อ ห้ามอย่าให้เด้ออยู่เฮือนเด้ออยู่เฮือนกับแม่ใหญ่พ่อใหญ่อย่าให้เด้อ อยู่เฮือนกับแม่ตู้พ่อตู้อย่าให้เด้อ เด้อลูกเด้อ ไม่แพงเด้เล่นมือเล่นตีนบัดนี้ ฮู้จักเล่นมือเล่นตีนแล้วได้มีบุญนี่ อืมอืมอืม อืมอืมอืม จักหน่อยเออลิงเลิกมาแต่โรงเรียนแม่ก็ไปขายของได้นี่บางหามก็อยู่กับแม่ใหญ่เด้อ อยู่กับพ่อใหญ่พ่อใหญ่เด้อลูกเด้อ เด้อคำหูแม่เด้อ จักหน่อยแม่พาไปมุกได้นี่ไปเที่ยวมุกได้ จักหน่อยพาไปเที่ยวมุกได้ไปหาป้าหมอได้ ไปบ่ไปหาป้าหมอ ไปเที่ยวมุกเนาะหาป้าหมอเนาะ นะลูกนะไปเที่ยวมุกหาป้าหมอขี่รถชุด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 เนาะ ไปบ่ โอ้ยเสืองามมาห้ามก็ได้เสืองามแท้ผู้เสือแขนยาวอีก ห้ามก็ได้เสือยาวแท้แขนงามงามงามแท้ บ่แขนยาวนะคืองามแท้ไผเด้ซื้อให้เด้ ไผน้อซื้อให้บักหลาน้อ ไผน้อซื้อให้บักหลาบอกป้าลุงดูไผซื้อให้บักหลา บอกดู ไผซื้อให้บักหำ คุณยายครับคุณยายซื้อให้ คุณยายสั่งเสือแขนยาวให้หลาน น่ะ <laughs> สั่งเด้ สั่งบักหลาเด้ นั่นจับหูจักจับเบิ่งอีกได้ มันงามนี่หูจับเบิ่งอีกได้ แม่อยากไปขี่สไลเดอร์อีกบ่ ถ้าขี่บุญบ้านเฮาเนาะบัดนี้เนาะ บ่เฮิงก็บุญบ้านเฮาแหละถ้าขี่บุญบ้านเนาะแม่สิพาไปขี่ พาไปเล่นเนาะ บึ้ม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 นะลูกเนาะ เบิ่งปลาลุงเนี่ยกว่าเฮ้ย ปะแย่งเสืองามเซยอยู่ แย่งเสืองามเซยอยู่เบิ่งปลาลุงพี่นะ เบิ่งปลาลุงพี่นะ มาแม่เปิดโทรทัศน์ให้เบิ่งมา โทรทัศน์ให้เบิ่งเนาะ ใช้ทัศน์เด้ ใช้ทัศน์เด้ลูก เลี้ยวหาบ่พูนทัศน์อยู่พูพู เปิดให้เบิ่งเด้อ เอ้ยเปิดโทรทัศน์ให้เบิ่งเด้อ เดี๋ยวหา รู้เรื่อง มานี่ก็ขอลาเด้อปะลุงเอ้ยฝากเป็นกำลังใจให้น้องมีบุญหน่อยเด้อปะลุงไปแล้วบ๊ายบาย <laughs> เอาบ๊ายบาย เอาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย <laughs> บ่อยากจากบ่อยากจากก็ต้องไล่จากบ๊ายบาย <laughs>